ขอความชายเรือก็น้อยแน่ก็น้อยกระถุ่งยากผมมีข้าวผมมีน้ำน้องกหลายคนโทษเด้อโทษเด้อนี่นนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแกงน้องไม้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เข่าคนเนาะยังเหลือท่านี่ว่าเข่ากาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุมสุคนม่ว่ใจเป็นพังไทยหรือพังลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทานเขาสู่ซอง บ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าเนาะืันนี้มื่อนี้บ่าวแสนกับอยู่บ้านฟุตบ่อนเนาะเมืองจำพรแขวงสวรรคเขตกับมีคนในนํำมาเนาะว่าในหมู่บ้านนี่มีคนที่ถูกยากเนาะที่ชุดในหมู่บ้านนี่เนาะกับเฮ้าก็ยังบจักเรื่องราวของเพิ่นเนาะเป็นจังได๋เนาะกับกับไปติดตามเฮามรุนตกันได้เนาะครับคุณนอ สบายดีเลยเลยปลาทูลูกเบิ่ดเนี่ยฮะปลาทูเลยแล้วเลยแล้วสิถาเบ่งแต่ละคนเลอะ่าซื้อได้ไรอันซื้อยังน้องยังเจ้าหาเจ้าซื้อยังซื้อรอนซื้อรอนอ๋ออันนี้จะปี1ิบ4ีปีป่ะ อันผู้นี้ได้สะเฮะเราเราเหรออ๋อจะปีจ็ปีเจ้าเก้าเก้าปีผู้นี้ได้สะฮะหาปีหาปีว่าผู้นี้ผู้หิงว่าคือผู้ชายไงผู้ชายผู้ชายว่นี่กันอืม ผู้นี้ได้ผู้นี้น้อยได้จ้ะซื้ออยังนี่ฮะเซงฮะเซงเซงอือผู้นั้นได้จ้ะีวิ่งฮะวี่งผู้หญิงบ่ผู้นี้ใชยผู้ชายบ่ผู้นี้จ้ะอ่าอคือผู้หญิงแต่อืมอคืออันนี้ผู้หญิงผู้เดียวมันบ่อือผู้นั้นผู้นั้นซื้อยังผู้น่ะแมนเจ็กบีผู้น่ะบ่หู้ <laughs> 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 thôi anh ưa nữa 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 cho nè nữa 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 chắc anh พาให้ลูกหัวจะได้ใช่ไปใช่ไหมให่หากินบ่เห็นยังสมือเนี่เจ้าเห็นยังไปหางุมหอยได้ากินไปหางุมหอยได้เขากินอนให้นาแต่ก็อาจจะบริมีบ่บรมี อาคทษน้อยนอนาดน่นาตะกาบมีบนหน่อยเนาะลูกอะไรคนเนาะอาเข่าหน้ามีจังได้เฮจังไ้กิจแต่เิมือ่อฮะเอาหอยไปแรกเ,เอายไปแเอาเออัแลโลอืบางบาง,บางมือบ่มีได้ะะบ่มีก็บ่มีก็ไมกิน มมีกับได้กินบอไอ้ป่านไงอ๋อแล้วชาวบ้านมาป่านไงอืมเหน่ยเหนอยอันนี้เอ้เอื้อบรีมีอันี้ตีพี่น้องเอื้อบรมีบ่บ่มีอืมแม่ก็ตายแล้วยังเหลือแต่อื้อผู้เดียบ่ ก็ยูอยู่ยังไงกินยังไงเสมือนี่ไงเขาจะมีอยู่บอหอยคอวันเอาหอยคอเอาอคือไปหาหอยหาน้าไหมเนาะเขาจะรออยูนบ่เีืยกบุได้น้าไห้กับบุได้กิน มัมีแรกก็อคือบ่าได้ยินป่ะอมนแบบเิน่ียนะแบบไม่กินไแต่ละมีได้มรมานึคือเขา่มีเินเยแต่แต่ละแต่ละแต่ละคาบเนี่ยต้องต้องไปหาในแมาแลกอยู่รับ

ะอย่าให้เงยเนาะอันอย่าอันเดียวท่านชินแนะนำนั่นเรื่องการคุมน้ำเลยเ้อเจ้าก,กับวัยน้องบ่มีเนาะอ่าเพิ่นออกมาลายไปนี่กับวัวแล้วต้องคุมน้ำเลยท่า <c oughs> นชินลำบากเขานะรูปของมาลายเลยค่ะ มันคือเขามีไ้มหน้ากับยังวานน่นเนาะนี่ดีแบบหนึ่งถ่ามีหใหญ่พิ้นเบิงอยู่นี่นะเืกอดใหญ่พิ่นซอยเหลืออย่างนี้ขเลือข้าวน้ำข่าวะอันพื้นธุ์จะบริมีบ่ไมบริมีน้ำในได้ให้ำากสส คน้ะซอยเรียได้ก็ยังได้ปิดเข่าได้เงินเงินพอได้มาซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำใส่ลูกใส่ลูกไม่ก um, ินเลิ่ลก็ลูกหลายคนลูกกับลูกลูกคนหลายคนอย่างนี้เนาะอันลินลอนตอนหยาอะย่างเงี้ยเป็นของเอืยเองบ่แม่ลินเจ้าเองบอสนี่ไม่ค่อเอ็นแม่ค่อยช่วยแต่คือลินลอนตอนหยาก็คือเป็นลินเอื่อยเองเนาะลินแต่ลินแต่พ่อแต่แม่พูดเหมือนบอส

มีเขามีน้ำนบ่ขากอ,อ่ดขคือเนนนืนซ้ำอยังงุกกนากระตี้อันจะขอโรงเรียนเหรอ,บบอข่าอ,อยู่บ่อไหบ่าหา่าบ่ห่าบ่ในชีวิตอันของนองนี่อยากยอะไรอย่างนี้ฮะีๆนอยนี่ได้ได้เข้า ยไรเข้าบอเียนบอเหรียนเีบอแ่ลจิเฮยียนบ่อายากนอยให้ชีวิตดีขึ้นอยู่บ้ดีลำบากมันบอน้องลำบากมันชีวิตแบบลำากลำบากลำบากบารกมามัมีเงินมันมีคำถุกยากเลยเข้าน้ำาคยเอามาแลก เอาอันนั้นเอาหนังเอาไม้มาแล้หอยหน้าไม้หอยมาแรกจะรอจะรอบ่ะไปหากูจะรอมาแรกเข่าบ่ะเคยอดเข่าอยู่บ่เคยเคยมั้ยบ่กินน้ำมอน้ำคูกไปเนาะมาใส่เัินแจ็คเสียบอะไรอย่างใดนะพ่อพี่น้อง ูกเพิ่นกับหลายคนเนี่ยดีเนาะไปซื้อสิ่งสําคัญเนี่ยดีเพิ่นกับคือแบบว่าต้องการเข่านะพ่อพี่น้องเข่าเนาะเพิ่องเข่ากับคือให้ยาแต่ข้าเพิ่นกับบวมีเนาะก็คือแบบว่าหาไปหาน้ำไม้น้ำมันน่ะมาแลกเข่ากินไปวันวันน่ะได้เมื่อยไงให้ยาแต่ข้าเพิ่นกับบวมมีเนาะ นี่จะเป็นเคื่อนทานของเผลรอบพ่น้องอันมองนี่เนี่ยเวลาผลต้งมาน่มันบริษัทบอลหัวบอลเลยบอลผ่าใรไม่ดนอนไม่ได้นอนมันเถิไมนอนลงอยู่กัลางไปลยเพื่อนี่กะชาบ้านพ่อแม่ป้าที่ซือจนคนซอยฮิตยนั้นอะไรอะไรกางแดง ขอความใชยเลือน้อยแน่ก็น้อยกระทุกยากผมมีข้าวผมมีน้ำน้องคนแม่กับแบาบซี่แลแม่กับแบบซี่แล้วเท่ากากระงแม่กับเท่าเลยหากยากเลยของอยู่ของกินก็อึดของอย่ขอ็ึดหาหน้าไม้กับพอแรกแรกเข้าไปหาหน้าไม้กับพอได้แรกเข้าแรกเมื่อละถ้วยเมื่อละปั้น กินเลยกระเบื้กินเลยกระเบมือใหม่กะหาใหม่อีกเนาะมือใหม่เลยหาใหม่ไปบ่มีก็ไปกินที่ไปงมหอยทีก็ไปงมหอยมื้อนี้ได้มื้อนี้ไปหาอยังมื้อนี้มันยังบ่ได้ไปหาอยังบ่มื้อนี้หาน้าไม้เข้าวก็ยังมื้อนี้ข้าวกับแกงน้าไม้แกงน้าไม้บ่นี่เนาะโทษเด้อโทษเด้อนี่เนาะไปพี่น้องนี่ก็เป็นแกงน้าไม้เนาะแล้วก็อันนี้ก็ข้าวเพิ่นยังเหลือเท่านี้บ่ข้าเลยโดย ทีมงานกับเบิร์ตในนอตอ่ะอาทุกคนพี่น้องนี่ก็จะเป็นเพื่อนชาติของเพื่อนเนาะคอแข่างที่แบบจะหกลุงลังเนาะพี่น้องอันเอึ่ยคือบัอันอันทำไมเพื่อนชาญเนี่ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวของเอึ่ยเนาะกับเพื่อนกับลูกหลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยอาทุกคนเสดไปเห็นกับเป็นตาอีตัวเพิ่นอยู่เนาะคือเพื่อนกับลูกเต้าเพื่อนกับแตนเมือกับ ไปหาอัินซับน้ำไม้น้ำมันพ่อพี่น้องเลยแล้วก็บุดชิโร่เนาะก็เอาไปแลกข้าวกินเนาะไปหาอย่างมาไล่ไล่อย่างมาก็ไปแลกข้าวกินพ่อพี่น้องเลยเพื่อนกับบอมีให้มีนาเนาะนะครับบอมี่กับบอมี่อายมีน้องเขาหอยน้องญาติพี่น้องกับบอมีเนาะโอ้เพื่อนกับอาศัยอยู่กับลูกเพื่อนั่นแหละพ่อพี่น้องเลยแต่ว่าลูกเพื่อนก็หลายคนพ่อพี่น้องเลยให้นาแต่กล้ากับบอมีเนาะ พอแซงกันยังซอยพิ่นบ่ได้เนาะตอนนี้เฮาก็ยังบ่มีเนาะก็คือเพิ่นก็ขาดเข้าพ่อไปพี่ต้องสิ่งที่สําคัญอีก็คือเข้าเนาะเพิ่นก็อดอยู่อดกินแต่ละมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่แทบบ่ได้กินข้าวเลยก็มีพ่อพี่น้องเอ้ยแถมก็ยังลูกน้อยอีกเนาะป้าโทษพ่อพี่น้องเอ้ยชีวิตคนเฮาก็เนาะถ้าขาดเงินยังว่าอีกเรื่องนึงพ่อไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขาดเข้านี่ป้าโทษถือว่า เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเนาะเขาเนาะเขากา็สามารถแบบว่าไปหาน้ำม้น้ำมันมากเลยกาัหาอยู่กินมากกสามารถเท็ดอยู่กินกัือว่ากินกับไลเนาะอันนี้ไร้แล้วกินมากกับบ่มีเขากินกับพอพี่น้องเอ้ก็ต้องไปเอาเนื้อกินนั่นเป็นแหล่มาเนาะเ,เพื่อเอาเขามาก,กินเนาะเพื่อนก็ต้องการคว่วซวยเรืออยู่พอพี่น้องเอ้แต่ว่าเข้าไปคุยไปว่าไปคุยสเพนเพื่อนก็บ่คอยว่ค่ยคอยปากเป็นไรเนาะ เพิ่นกับแบว่าบวกล้าว่าบวกล้าว่านะพ่อพี่น้องเพิ่นกับแบว่าบ่อยเห็นหนาเาแหละเพิ่นเวลาเขาบอกน้ำเพิ่นแตะเพิ่นอยากอายๆนะพ่อพี่น้องเราก็เลยสื่อสารกับเพิ่นยากเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับเกมนี่บอาเซนกะขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ติดตามให้กำลังใจบอลเซนเนาะกับเอฟซีทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บอลเซนเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะ คมเจ็บไวได้ความไข่ให้มีเนาะขอให้ปราถนาสิ่งใดก็ให้ได้สังคมปราถนาเนาะทำหน้าที่การงานอย่างก็ให้จะเล่นุ่งเรืองสำหรับคลิปนี้ว่าแสงก็สช้อำลาจจากพ่อแม่พี่น้องไพื่อนเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนเนาะสบายดี